เน่าจงก่อนแต่ก่อนมันเปื่อยเฟะเลยใช่ไหมเป<ล>ื่อยหนูเจอมาแบนน่ากลัวมากเลยนะแต่นี่อ๋อนี่นี่ไม่เจ็บใช่ไหมป้าอาปาไม่เมจ็บอีกสองขวดอือฮะืสํารองไว้ประวันอยู่ที่เท่าไหร่ครับตอนนั้นครับร้อยส0ร้อยหกสิบแล้วตอนนั้นไปหาหมอหมอว่าไงครับเป็นแผลด้วย ไป,ไปหาหมอที่พุทธมณฑลแล้วก็หมอก็ทําแผลอยู่ที่โรงพยาบาลพุทธมณฑลนอนพักฟื้นมาเป็นอาทิตย์อ,ะอ่ะแผลมันไม่ดีขึ้นครบล้อตอนนี้หมอเขาก็เลยบอกว่าจะส่งตัวไปนครมาโมให้หมอนครให้หมอใหญ่นครปฐมดูอีกทีนึง เขาก็ไปนครปฐมไปพบกับหมอหมอเขาดูแผลส่งไปเอกซเรย์เรียบร้อยเขาก็บอกว่านี่ยเอาไว้ไม่ได้แล้วมันไม่หายแล้วแหละมีแต่มันจะกินไปเรื่อยๆต้องตัดนิ้วแล้วแหละเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดยอมก็คือให้นอนพักฟื้นคืนนี้เลยเดี๋ยวคืนนี้หมอจะตัดนิ้วให้อจะได้หายอะไรอย่างนี้อันนี้แม่เขาไม่ยอมเขาเลยชวนกลับบ้านนาไม่ยอมตัดครับอแล้วกลับบ้านเอยไปรักษาที่บ้านอ๋อครับ ตอนน้นก็เลยกลับมาว่ากลับมาบ้านกับ็แม่ฉันตัดมาแค่นี้อืมแล้วก็ลามขึ้นเส้นมานี่มาตัดแค่นี้ก็เลือกแม่ไงก็เลยไม่ตัดตัดทีเทียวก็ไม่หายจนยายตายยายเสียก็เลยไม่อยากตัดงั้นเถอะจิ้มลงไปแห่ลึกเลยมากลุงนะไหนจิ้มยังไงลุงล้างยังไงครับจิ้มลงไปเลยลุงจิ้มลงไปนี่ไงโอ้โหลึกนั่น่ะ ครับลึกมีเงามิดเลย้ <c oughs> มิดเลยม <c oughs> ิดเลยไม่เสียได้ <c oughs> ป้าโอ้โหนี่แผลมันจะหายได้เนี้ย <c oughs> ขับแผลมันจะสนิทแล้วนะเนี้ย <c oughs> โอ้โหนะครับ <c oughs> นี่จากแผลที่เป็นเบาหวานจากหมอที่ว่าจะตัดนิ้วนะป้านะครับ <c oughs> จากแผลที่ว่าป้าสมจิตนะครับที่ว่าหมอที่ว่าจะตัดขานะครับแต่กินพอาน่าเคดี หมดไปหขวดนะครับตอนนี้ถือว่าเผลหายสนิทนะครับนี่ก็คือภาพล่าสุดนะครับที่ป้าสมจิตที่ว่าหมอจะตัดขานะครับแต่ตอนนี้เอือมเลยเหลือีนิ้วกับป้ายานี่ดีไหมป้าดีอ่าดีแล้วยังไงป้ายกเบยยกสูงเยี่ยม